เคยเจอปัญหานี้กันไหมครับ ออกกำลังกายมาเหนื่อยแทบตาย แต่พอดูผลใน Garmin แล้ว เอ๊ะ ทำไมมันดูช้ากว่าที่รู้สึกเยอะเลย วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ มาดูกันว่าจะแก้ปัญหานี้ยังไง เพื่อให้เราได้เห็นข้อมูลการซ้อมที่แท้จริงของเรากัน เอาละครับ ลองนึกภาพตามกันดูนะ เพิ่งวิ่งเสร็จมาหมาดๆเลย รู้สึกว่าวันนี้ฟิตมาก ทำเวลาได้ดีสุดๆ เหงื่อเนี่ยท่วมตัวเลย แต่พอก้มลงไปดูนาฬิกาเท่านั้นแหละ ตัวเลขที่เห็นกลับทำให้เราต้องแบบ เอ๊ะ งงไปเลย นี่แหละครับ คือภาพที่เกิดขึ้นจริง ดูทางซ้ายนะครับ นี่คือสิ่งที่เราทำจริง ๆ มีทั้งเดิน warm up สิบ นาที วิ่งจริงจัง ยี่สิบ นาทีด้วย pace ห้าสามสิบ แล้วก็เดิน cool down อีก สิบ นาที แต่พอมาดูผลลัพธ์ทางขวาที่ Garmin สรุปให้ กลายเป็นว่า pace เฉลี่ยของเราอยู่ที่ เจ็ดสามสิบ มาเลยสรุปว่าเป็นการวิ่งที่ช้าซะงั้น แล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะ ทำไมตัวเลขมันเพี้ยนไปได้ขนาดนี้ จริง ๆ แล้วปัญหามันง่ายมากเลยครับ มันคือกับดักของค่าเฉลี่ยนั่นเองครับ เพราะการออกกำลังกายของเราเนี่ย มันไม่ได้มีแค่ความเร็วเดียวตลอดทั้ง session ไงครับ ใช่แล้วครับ การซ้อมหนึ่งครั้งมันมีหลายช่วง หลายเฟส แต่ละช่วงก็มีเป้าหมายและความเข้มข้นไม่เหมือนกันเลย การที่นาฬิกามันเอามารวมกันหมดเนี่ย มันก็เหมือนกับที่เราเอาสเต็กอร่อยๆ สลัดสดๆ มาปั่นรวมกันนะครับ รสชาติมันก็เพี้ยนไปหมด คุณค่าของแต่ละอย่างมันหายไปเลย ช่วงที่เราวิ่งเร็วๆ หนักๆ มันก็เลยถูกช่วงเดินช้าๆ ตอน warm up กับ cool down มาฉุดค่าเฉลี่ยลงไปหมดเลย อ่ะ มาดูตารางนี้กัน จะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ เห็นไหมครับว่าแต่ละช่วงของการซ้อมเนี่ย มีเป้าหมายที่ต่างกันชัดเจนเลยนะ ช่วง warm up โซนหนึ่งเบาๆ ก็เพื่อเตรียมร่างกาย พอเข้าช่วงซ้อมหลัก เราก็อาจจะ push ไปถึงโซน สาม สี่ ห้า เพื่อสร้างความแข็งแกร่ง แล้วพอจบก็กลับมาที่โซนหนึ่งอีกครั้งเพื่อ cool down ช่วยให้ร่างกายฟื้นตัว มันคนละเรื่องกันเลยครับ และนี่แหละครับ คือสาเหตุหลักเลยที่ทำให้เรารู้สึกว่าข้อมูลมันไม่ตรงกับความรู้สึก ไอ้ความพยายามที่เราวิ่งแทบตายในโซน สี่ เนี่ย มันถูกค่าเฉลี่ยกลบไปหมดเลยครับ ถูกช่วงเดินสบายๆมาหารเฉลี่ยออกไป ผลลัพธ์ที่ได้มันก็เลยไม่สะท้อนความฟิตหรือความพยายามที่แท้จริงของเราเลยแม้แต่น้อย แต่ไม่ต้องห่วงครับ ปัญหานี้มีทางแก้ที่ง่ายมากๆ ง่ายแบบไม่น่าเชื่อเลย แล้วเจ้าตัวช่วยเนี่ย มันก็อยู่บนข้อมือเรานี่แหละครับ นั่นก็คือปุ่ม Lap นั่นเอง ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาทำความรู้จักกันก่อนว่า ManualLap มันคืออะไร พูดง่ายๆเลย มันคือการที่เรากดปุ่มบนนาฬิกา เพื่อบอกมันว่า เฮ้ย จบช่วงนี้แล้วนะกำลังจะเริ่มช่วงต่อไปแล้ว อย่างเช่น พอเราเดิน warm up เสร็จกำลังจะเริ่มวิ่งจริงจัง ก็กดแปะทีหนึ่งพอวิ่งเสร็จจะเริ่ม cool down ก็กดแปะอีกที ง่ายๆ แค่นี้เลยครับ ทีนี้หลายคนอาจจะคุ้นกับ AutoLap ที่มันตัดรอบให้ทุกๆ หนึ่ง กิโลเมตรใช่ไหมครับ ซึ่งอันนั้นก็ดีนะ แต่บางทีมันก็ไม่เป๊ะ โดยเฉพาะเวลาวิ่งในเมืองตึกเยอะๆ สัญญาณ จี พี เอส มันอาจจะเพี้ยนได้ แต่ ManualLap เนี่ยสิครับ คือพระเอกตัวจริง เพราะมันให้อำนาจเราเต็มที่เลย เราเป็นคนควบคุมเองว่าจะเริ่มจะจบแต่ละช่วงตอนไหนทำให้ข้อมูลมันเป๊ะตามการซ้อมของเราจริง ๆ ห้า จริง ๆ มีคนในฟอรัมของ Garmin บอกว่า เผลอกดปุ่ม back บ่อยไปหน่อย จนมันสร้าง lap ให้เองโดยไม่ตั้งใจ เห็นไหมครับ ขนาดกดผิดๆถูกๆ ยังได้ lap เลย แต่คราวนี้เราจะมาใช้มันอย่างตั้งใจครับ เปลี่ยนความผิดพลาดให้กลายเป็นเครื่องมือสุดเทพในการวิเคราะห์การซ้อมของเรา เอาละครับ นอกจากการกดปุ่ม lap เองสดๆ ระหว่างซ้อมแล้วเนี่ย เรายังสามารถโปรขึ้นไปอีกขั้นได้ด้วยนะ นั่นคือการวางแผนการซ้อมล่วงหน้าเข้าไปใน GarminConnect เลย ใช่เลยครับ แทนที่เราจะคอยกดปุ่มเอง เราสามารถสร้างโปรแกรมซ้อมสำเร็จรูปไว้ในแอป GarminConnect ได้เลยครับ พอถึงเวลาซ้อม นาฬิกาของเราก็จะกลายเป็นเหมือนโค้ชส่วนตัวเลย คอยบอกว่า เอาละ ถึงเวลาวิ่งแล้วนะ หรือโอเค พักได้ และที่เจ๋งที่สุดคือ มันจะแบ่งช่วงบันทึกข้อมูลแยกแต่ละส่วนให้เราโดยอัตโนมัติ สบายเลย ไม่ต้องคอยพะวงเรื่องกดปุ่มอีกต่อไป วิธีสร้างก็ไม่ยากเลยครับ แค่เปิดแอป GarminConnect ขึ้นมา ไปที่เมนู Training แล้วก็ Workout จากนั้นก็เริ่มสร้างได้เลย เราก็แค่เพิ่มขั้นตอนเข้าไปทีละสเต็ป Warm up วิ่ง Cool down แล้วก็กำหนดเป้าหมายของแต่ละช่วง แต่ไฮไลท์มันอยู่ตรงข้อ สี่ นี่แหละครับ คือเราสามารถตั้งให้การจบช่วงนั้นๆ คือการกดปุ่ม Lap ได้ด้วย มันให้ความยืดหยุ่นสูงมาก พอสร้างเสร็จก็กด sync เข้านาฬิกาเป็นอันเรียบร้อย แล้วดูความยืดหยุ่นของมันสิครับ เราจะตั้งเป้าเป็นเวลาก็ได้ เช่น วิ่ง สิบ นาที หรือจะเป็นระยะทาง เช่น วิ่ง ห้า กิโล หรือจะเอาเป็นแคลอรี่ก็ยังได้ หรือจะ advance ไปอีกขั้น ตั้งเป้าเป็นโซนหัวใจก็ได้ เช่น วิ่งไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงโซน สี่ และแน่นอน ตัวเลือกที่ทรงพลังที่สุดก็คือการกดปุ่ม Lap เพื่อให้เราควบคุมเองได้เต็มที่ แล้วผลลัพธ์ที่ได้ล่ะ พอเราทำทั้งหมดนี้แล้วเนี่ย ข้อมูลการซ้อมของเราจะเปลี่ยนไปขนาดไหน มาดูกันครับว่ามันต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยทีเดียว นี่คือภาพก่อนที่เราจะใช้ปุ่ม Lap ครับ ข้อมูลมันจะกองรวมกันเป็นก้อนเดียวมั่วไปหมด ความพยายามจริง ๆ ของเรามันถูกซ่อนเอาไว้ใต้ค่าเฉลี่ยที่ไม่มีความหมายอะไรเลย ดูแล้วก็ท้อใจใช่ไหมครับ แล้วนี่คือหลังจากที่เราจัดระเบียบมันครับ โอ้โห เห็นไหมครับว่าข้อมูลมันสะอาดตา อ่านง่ายขึ้นเยอะเลย มันแยกมาให้ชัดๆเลยว่าช่วง warm up เป็นยังไง ช่วงวิ่งหลัก pace เท่าไหร่ และช่วง cool down เป็นยังไง แบบนี้สิครับ ถึงจะเรียกว่าข้อมูลที่มีประโยชน์ เอาไปวิเคราะห์ต่อยอดเพื่อพัฒนาตัวเองได้จริง ๆ ใช่แล้วครับ หัวใจของมันอยู่ตรงนี้เลย คือการที่เราสามารถเจาะจงดูข้อมูลเฉพาะช่วงที่เราต้องการโฟกัสได้ เช่น เราอยากจะดูว่า pace การวิ่ง interval ของเราดีขึ้นไหม เราก็ดูแค่ข้อมูลของ lap นั้นๆ ได้เลย ไม่ต้องให้ช่วงพักมาปน แบบนี้แหละครับ ถึงจะทำให้เราติดตามความก้าวหน้าของเราได้อย่างแท้จริง สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามไว้ให้คิดกันนะครับว่า ข้อมูลการซ้อมที่เห็นอยู่ทุกวันนี้ มันกำลังบอกเล่าเรื่องราวความพยายามทั้งหมดของเราจริง ๆ แล้วหรือยัง ลองเอาเทคนิคนี้ไปปรับใช้กันดูนะครับ แล้วจะพบเลยว่ามันปลดล็อกข้อมูลเชิงลึกใหม่ ๆ ที่จะช่วยให้เราซ้อมได้ดีขึ้นไปอีกระดับเลยครับ